ต้องหากล่องมาถ่ายทำแล้ว
Street. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun.
ไปเอามาจากไหนเนี่ย เอามา โอ้ย เดี๋ยว ทำยังไงให้มันเป็นอย่างนี้นะฮะ ออกยังไงล่ะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ อืม อืม อืม
คนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำได้ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะท แม้อยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา เขาต้องเป็นคนแบบไหน เขาไม่ใช่ฉันใช่ไหม เออช่วยร้องได้นะครับผม
แค่ได้เฝ้ามองดูเธออยู่ตรงที่มุมนี้ได้นั่งคิดหาวิธีที่จะเข้าไปทำความรู้จัก
หืม หืม
โมนาลิซาฉันเพียงต้องการได้ความของเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียวโอ้มาโมนาลิซาแม้ความเป็น
อ๋ออันนี้รบกวนไม่ใช้ไม่ใส่ฮะแต่ซิลอันนี้ไม่ต้องแกะ อันนี้เอาออกเถอะเพราะว่ามันสะท้อนแสงคือเธอจะดูเวลาไม่เห็นนะ
ขอยืมนะ
ดีใจด้วยเก่งสุดๆ
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
ว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้ หนูว่าจะเลิกแต่มันก็เลิกไม่ได้ ไม่รู้เป็นไง ใจพะวักพะวง ว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ลง
No one else could have the love we shared. Come to me now, don't let me go.
Thank you very much.